สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศี รายการสดนะครับจากสตูดิโอ Miracle Channel ที่กันตนาบางใหญ่ วันนี้วันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2558 จากที่เห็น key scene ในช่วงเปิดหัวรายการนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันพระ แรม 15 ค่ำ เดือน 2 นะครับ ก็อย่างที่เคยได้เน้นย้ำกันอยู่เสมอว่า 1 เดือนนั้นนะครับ ก็จะมีวันพระอยู่ 4 หน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ละบาปสร้างบุญเพิ่มพูนกุศล เล็กๆน้อยๆก็ได้ ทำให้เป็นกิจวัตรและที่สำคัญถ้าใครมีโอกาสหอบลูกจูงหลาน ไปวัดนะไม่ว่าจะเป็นการไปฟังธรรมนะฮะหรือว่าทำบุญ ปลูกฝังทัศนคติให้กับเยาวชนลูกหลานของเราโตขึ้นมีส่วนเหลือเกินที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้น เป็นคนที่มีคุณภาพสำหรับประเทศไทยนะครับ และ อีกประเด็นที่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของการนั่งสมาธิ ทำเป็นประจำนะครับ อย่าละเลยอย่างน้อยวันละ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ยังดี วันนี้นะครับก็เป็น เผลอแป๊บเดียวนะครับหลังจากขึ้นปีใหม่มาตอนนี้ก็ผ่านเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคมแล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคำสัญญา ตลอด 1 เดือนนับจากนี้นะครับตั้งแต่ วันที่ 1 มกรามาทางรายการเปิดดวง 12 ราศีก็จะได้มีการ มอบนะครับตำรับตำราดีๆทางโหราศาสตร์ซึ่งได้รับความเมตตาจากทางท่านอาจารย์ธนกรสินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผม 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้ มอบหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี 2558 ซึ่งหนังสือเล่มนั้นก็จะมีการพยากรณ์ดวงชะตาโดยละเอียดทั้ง 12 ราศีแบ่งตามเดือน รวมไปถึงเกล็ดในการทำบุญเพื่อเสริมชะตาตลอดจนในเรื่องของฤกษ์ผานาทีที่สำคัญ ในการประกอบกิจการงานมงคล 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ มอบให้กับแฟนรายการจำนวน 20 ท่านไปแล้วนะครับ และที่เห็นด้านหน้าของผมนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง2 สัปดาห์นับจากนี้ จะมีการแจกนะหนังสือคัมภีร์มหาสัตตเลข นะครับคัมภีร์แปลว่าตำรา มหาแปลว่ายิ่งใหญ่ สัตตะแปลว่า7รวมเป็นตำราเลข7ตัวอันยิ่งใหญ่เพราะใช้ทั้งทักษา ซึ่งเปรียบประดุจดั่งตาทิพย์และมหาทักษาในการพยากรณ์นะครับ สองเล่มนี้ท่านอาจารย์ธนกรก็เป็นคนเขียนนะครับวันนี้เราจะแจกเพียง1รางวัล รางวัลละ2เล่ม ทั้ง2เล่มมีความสอดคล้องกันนะครับเล่มแรกเนี่ยด้านซ้ายมือ จะเป็นในเรื่องของเนื้อหา หลักการ ของวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลข ส่วนเล่มที่2ที่เห็นอยู่ขวามือนั้นนะครับจะเป็นดวงตัวอย่าง เทคนิคคำพยากรณ์นะซึ่งต้องบอกว่ามีความสำคัญมาก สองเล่มนี้นะครับใครที่อยากจะประกอบสัมมาอาชีพเป็นนักพยากรณ์บางคนอาจจะไม่เดินทางสะดวกมาเรียนที่สมาคมนะอาจจะอยู่ไกลนะไม่มีเวลามากพอ สองเล่มนี้ถ้าคุณตั้งใจศึกษา ตั้งใจฝึกฝนผมยืนยันว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถประกอบเป็นอาชีพได้ไม่ว่าท่านอยากจะศึกษาเพื่อประดับความรู้หรือคิดอยากที่จะมีรายได้เสริมนะครับกติกาง่ายนิดเดียวนะครับพิมพ์ PD ตามด้วยคำว่าหนังสือระบุชื่อนามสกุลจังหวัดให้ครบ ส่งมาที่หมายเลข 4221606 เราจะแจกกัน1รางวัลรางวัลละ2เล่ม จะประกาศรายชื่อผู้โชคดี ท้ายรายการ แต่ถ้าใครมีความสนใจนะครับอยากจะซื้อหามาอ่านก็สามารถที่จะไปซื้อหาได้นะครับตามร้านหนังสือชั้นนำซึ่งก็มีการวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ช่องทางที่พวกเราสามารถจะสื่อสารกันนะฮะก่อนจะเข้าสู่ภาคพยากรณ์ ทาง SMS ครับพิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยคำถามส่งมาที่หมายเลข 4221606 ระบุข้อมูลมาให้ครบ วันเดือนปีเวลาที่เกิด ช่องทางที่2ครับใครอยากจะคุยสายสดก็สามารถที่จะโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้2หมายเลข 024960493 และ 024960494 ช่องทางในส่วนของโซเชียลต่างๆนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของทางสถานี www.miraclechanneltv.com เข้าไปคลิกที่เว็บบอร์ดหรือว่าถามตอบอันนี้ฝากคำถามรวมถึงข้อเสนอแนะได้ รวมไปถึงถ้าเป็นอีเมลนะครับ miracle_ch@hotmail.com และสุดท้ายนะครับเป็นช่องทางสื่อสารดั้งเดิมทางจดหมายครับ 27/1 หมู่ 4 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ 11140 ช่องทางนี้ยังไงก็จะไม่ทิ้งนะครับเพราะว่ามีแฟนรายการหลายท่านที่เป็นผู้อาวุโสสูงวัยอาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้าสู่ภาคพยากรณ์ ดวงรายวัน 12 ราศีนะครับ จันทร์ที่ 19 มกราคม 2558 จันทรคติการแรม 15 ค่ำเดือน 2 ปีมะเมีย หรดีหรือตะวันตกเฉียงใต้คือทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับ อีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศเหนือหรือว่าทิศอุดรนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ วันนี้สิ่งดีๆก็คือมีโอกาสได้จับงานใหม่ๆ มีโอกาสได้เริ่มต้น แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องยืนระยะให้ได้ มุ่งมั่นให้ต่อเนื่องนะครับ อย่าทำตัวเหมือนไฟไหม้ฟาง ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็เช่นเดียวกัน วันนี้มีโอกาสได้ขยับขยาย ฉะนั้นคนที่มีเงินเย็นจะมีแต้มต่อ ความรักหัวใจไม่เด่นนะครับ คนคิดมีคู่ยังต้องใช้ความพยายาม เสริมให้มีความวิริยะอุตสาหะทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของชีวิตสีขาว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง ราศีต่อมาครับ ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม วันนี้เรื่องงานเน้นความรู้สึกนึกคิด มีโอกาสได้พบเจอแต่เรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ วิตกกังวล นะครับ คิดซะว่าอะไรที่ผ่านแล้วให้ผ่านเลย อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะครับ เงินทองรวมถึงการลงทุนก็เช่นเดียวกัน วันนี้ในเรื่องของความมีวินัยจำเป็นมาก เพราะว่าสภาพคล่องไม่ได้มีเหลือเฟือ หัวใจยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ เสริมให้มีความหนักแน่นอย่างที่ผมเรียนอะไรที่ผ่านแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้เนี่ยผ่านไปเลยนะ สีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยง คือสีบรอนซ์ทอง ราศีต่อมาครับ ราศีมีน 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน วันนี้มีโอกาสได้รับการส่งมอบนะส่งผ่านธุรกิจ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจแบบครอบครัวนะหรือจะได้รับมอบหมายให้ดูแลงานในสโคปที่กว้างขึ้น ส่วนเงินทองและการลงทุนไม่น่าห่วงนะครับ วันนี้ต้องใช้คำว่ารู้จักกินรู้จักใช้ ใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล แต่เรื่องของหัวใจวันนี้ระวังความพลิกผัน เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ยวันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องนะครับ เสริมให้มีหลักฐานความมั่นคงกับสีเหลือง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง ราศีต่อมาราศีเมษ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม วันนี้เน้นเรื่องคน ระวังมีปัญหากับคนรอบข้าง เพราะความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ วันนี้พยายามอย่าไปก้าวล่วงงานในหน้าที่ของบุคคลอื่น ส่วนเงินทองก็ไม่เด่น วันนี้ผมใช้คำว่าหาเงินยาก ระวังชักหน้าไม่ถึงหลัง มีปัญหาสภาพคล่อง ความรักหัวใจทายดีนะครับ วันนี้คนมีคู่คนรักจะนำหลักฐานความมั่นคงหรือสิ่งดีๆให้ คนโสดเองก็ต้องบอกว่าวันนี้พอจะมีลูกฟลุก เสริมในเรื่องของงานเป็นหลักนะครับสีม่วง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีขาว ราศีต่อมาราศีพฤษภ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชีวิตไม่ง่ายนะครับวันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยสภาพคล่องเงินทองภาระเยอะ และมีเกณฑ์ต้องใช้ทุนทรัพย์ เพื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันกับในเรื่องของงาน วันนี้ต้องหนักแน่นนะครับมีโอกาสถูกลดบทบาท นะหรือว่ายุติการดำเนินการในบางเรื่อง ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม แม้กระทั่งเรื่องของหัวใจเองก็ต้องระวังคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ เข้ามาข้องเกี่ยว วันนี้คงต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เสริมให้มีที่พึ่งพามีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชู สีเหลืองเข้ม ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีน้ำตาลนะครับ6ราศีแรกเนี่ยนะในภาพรวมที่เห็น ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของงาน นะเป็นในเรื่องของงานนะครับฉะนั้นหนึ่งในเรื่องของความเพียรพยายามเนี่ย สำคัญนะมีบางราศีครับที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ครึ่งหลังนะฮะ อีก6ราศีก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเปิดดวงสองราศีนี้เองเมื่อสักครู่นี้ 6ราศีผ่านไปแล้วนะงั้นก็มาต่อที่ราศีต่อมาเลยนะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
จ้า จ้า เมื่อกี้พอดีตื่นเต้นก็
เป็น 5ราศี
ใช่ยังขาดอีกราศีหนึ่งนะฮะเมถุนนะครับหรือว่าคนคู่14มิถุนายนถึง14กรกฎาคม ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว ของคนที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเฉพาะการทำในสิ่งที่แตกต่างในสิ่งใหม่นะวันนี้ต่อสายให้ได้นะครับแต่เรื่องเงินทองแม้จะมีโอกาสได้ขยับขยาย แต่การบริหารความเสี่ยงสำคัญอย่าเทจนหมดหน้าตัก ความรักหัวใจวันนี้เลือกเอานะฮะ ระหว่างอดทน แต่ไม่มีเรื่องกับชนจนทะเลาะ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
เน้นในเรื่องของชีวิตนะฮะเสริมให้มีหลักฐานความมั่นคง สีกรมท่าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะราศีกรกฎค่ะ
15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมวันนี้ทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติดีที่สุดเหนื่อยนักก็พักก่อนนะครับอะไรที่คิดว่าทำดีที่สุดแล้วก็แล้วกันผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นค่อยมาดูค่อยมาแก้นะครับแต่เงินทองกลับด้านกันนะวันนี้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ท้าทายออกแรงขวนขวายแล้วทายดี หัวใจจะได้ข่าวคราวจากคนรักเก่า
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
เสริมในเรื่องของงานสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์เงิน
ราศีต่อไปนะคะราศีสิงห์ค่ะ
17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับวันนี้เรื่องงานคนที่มีปัญหา อดทนหน่อยนะ สถานการณ์หลังเลิกงานหรือช่วงเย็นๆเนี่ย วันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอาศัยเวลานะครับเตะถ่วงได้ก็ทำนะส่วนเงินทองและการลงทุนวันนี้ถ้ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ถือว่าดี ความรักหัวใจเข้าหาใครก็ไม่ถูกปฏิเสธ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีสิงค์ค่ะ
อีกหนึ่งราศีที่เสริมในเรื่องของงานกับสีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
ราศีต่อไปนะคะราศีกันค่ะ
17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมมาสุขภาพนะครับวันนี้ชาวราศีกันสำคัญนะ 2 เรื่องเงินทองจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนจ่ายจรจ่ายประจำแต่งานไม่น่าห่วงครับวันนี้มีโอกาสจะได้ลาภผลจากสตรีเพศ หัวใจก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่รอ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกันค่ะ
เสริมในเรื่องของสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงกับสีม่วงส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะราศีตุลค่ะ
17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนวันนี้เรื่องงานต้องมีความยุติธรรมโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีลูกน้องบริวารหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชานะครับอย่าใช้อารมณ์ตัวเองโดยเฉพาะเวลามีปัญหาขัดแย้ง กับบริวาร ส่วนเงินทองยังไม่ได้รับผลกระทบครับซื้อหาความสุขให้กับตัวเองได้ตามสมควรแต่หัวใจวันนี้ไม่เหมาะกับการเผยความรู้สึก
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
พูดง่ายๆระวังวืดนะแต่วันนี้ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของบริวารสีน้ำเงินส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
ราศีต่อไปนะคะราศีพิจิกค่ะ
16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมวันนี้พิจิกฝากระวังสุขภาพกายนะครับระวังเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วยนะขับรถขับราส่วนเรื่องของงานจะได้รับรู้รับทราบข่าวสารที่รอคอยนะซึ่งผลก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละ เงินทองทายดีครับ แม้จะมีปัญหาติดขัดก็จะได้รับการหยิบยื่นโอกาสหรือความช่วยเหลือแต่เรื่องของหัวใจไม่เด่นนะครับคนโสดเองขาดโอกาสคนมีคู่ต้องประคับประคองให้ดี
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
เสริมให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงกับสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
ราศีต่อไปนะคะราศีธนูค่ะ
16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมวันนี้เหมาะสำหรับการทำธุรกรรมแบบลับๆนะวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกกล่าวทุกอย่างให้ใครได้รู้ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนวันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ต้องบอกว่าสายป่านมีมากพอ ให้คิดการใหญ่ ความรักหัวใจเน้นคนมีครอบครัวครับมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการมีบุตร
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานสีฟ้าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีดำ
เอาละค่ะนี่คือภาพรวมของ 12 ราศีในวันนี้นะคะก็เริ่มต้นสัปดาห์กันนะหลายราศีเองก็อาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมหรือว่ามีการแบ่งรับแบ่งสู้กันด้วยนะคะส่วนในช่วงหน้าคุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตาส่ง SMS เข้ามาได้นะคะพิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลนะรวมไปถึงวันที่เดือนพศและเวลาเกิดรวมไปถึงคำถามนะคะส่งมาที่ 4221606 นั่นเองนะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ